นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุทฐานสัมปทา อารักขสัมปทา สมชีวิตา กัลยาณมิตตาตี บัดนี้จะแสดงธรรม เพื่อชี้แนวทางดำเนินแก่บรรดาท่านผู้อยู่ครองเรือนซึ่งมีกิจธุระมาก ยากที่จะดำเนินให้ทั่วถึงและสม่ำเสมอ โดยไม่ผิดพลาดได้ เพราะการงาน และสังคมความเกี่ยวข้องในระหว่างหมู่เพื่อนด้วยกันมีมาก ซึ่งอาจเหลือวิสัยที่จะทำให้ถูกต้องเสียทุกอย่าง ถ้าไม่ได้สำเนียกศึกษาไว้พอประมาณ คนเราที่ทำตนให้พลาด ท่าลงไป จนถึงกับตั้งตนไม่ได้ เนื่องจากการศึกษาน้อยหนึ่ง มีการศึกษามากแต่ขาดการยับยั้งน้ำใจหนึ่ง จึงเห็นสิ่งใดที่ตนชอบ เลยเข้าใจว่าดีและเป็นประโยชน์ไปเสียทั้งนั้น จึงเป็นเหตุให้ทอดตนลงเป็นทาสแห่งความผิดนั้นๆโดยไม่รู้สึกตัว เพราะงานทุกชิ้นพึงทราบว่าเป็นคู่มิตรกับเจ้าของงาน คนชั่วก็เป็นมนุษย์เช่นเดียวกับสุภาพชนทั่วๆไป จึงยากที่จะสังเกตเลือกคบเท่าที่ควร ถ้าผู้สนใจใกล้ต่อความดีจริงๆแล้ว ก็พอจะทราบได้ในลักษณะของงานที่ชั่วและคนเลวทรามว่า มีต้นเหตุอันไม่ดีขึ้นกับรูปงานและตัวของเขาเอง เช่นผลงานอันเกิดจากทุจริตมีการปล้นสะดมเป็นต้น ย่อมทำผู้นั้นให้ ได้รับโทษมีประการต่างๆเช่นติดคุกนอนอยู่ในเรือนจำ จนกลายเป็นคนอับแสงไปเสียทั้งร่าง มีแต่ความทุกข์ทรมานตลอดเวลาที่ตนยังเสวย ผลกรรมนั้นอยู่ เมื่อผลของความชั่วประกาศตัวให้เราทราบว่าไม่ดีตลอดกาลเช่นนี้ แม้ผู้จะ ทำความชั่วจึงเริ่มประกาศตัวว่าจะเป็นคนพาล ในขณะเริ่มลงมือทำ เพราะฉะนั้น ความชั่วกับคนชั่วจึงพอสังเกตได้ในขณะเดียวกัน ซึ่งพอจะหาทางหลีกเลี่ยงได้โดยมารยาทอันดีงามของเรา ตราที่บอกไว้ให้เราทราบว่า เขาเป็นคนชั่ว ก็ประทับไว้กับกายวาจาใจของเขาอยู่แล้ว ในอันดับต่อไป ที่เราจะควรทราบก่อนอื่นคือ ตัวเราผู้พร้อมอยู่แล้วที่จะทำทั้งความดีและความชั่วอยู่ทุกขณะ จึงควรสำนึกและปรับปรุงตัวเองในทางที่ดี เพื่อดำเนินงานให้ได้ผลเท่าที่ควร แต่ต้นจนอวสานแห่งชีวิต หลักธรรมที่ท่านวางไว้มี เพื่อประกันคุณภาพของบุคคล ไม่ให้ทอดตนลงสู่ความเลวทรามมีอยู่มาก แต่จะยกมาแสดง พอเหมาะกับนิสัยของผู้ปฏิ และกำลังของผู้ปฏิบัติมีดังนี้ อิทธิทูโต ปุริสทูโต อย่าเป็นคนชอบอวดรูปโฉมพนมวัน ในรูปร่างสวดทรงและความงามของตนจนเกินวัยและความพอดี จะเป็นคนทำลายศักดิ์ศรีแก่ และความงามอันล้ำค่าคือคุณธรรมภายในใจของตนให้ขาดสะบั้นลง ทั้งขาดความนับถือของสังคมผู้ดี และไม่เป็นที่ไว้วางใจของครอบครัวตลอดผู้ปกครองทั่วๆไป เพราะคนที่เป็นนักเลงหญิง และนักเลงชาย ยอมกลายเป็นคนเจ้าชู้ ชอบสนุกสนานในทางกามารมณ์โดยไม่รู้สึกตัว ที่กินอยู่หลับนอนไม่เป็นหลักเป็นฐาน ชอบเที่ยวในสถานที่มี สิ่งยั่วยวนใจให้เพลิดเพลินอยู่ตลอดเวลา และชอบถือเอาที่เช่นนั้นเป็นที่กินอยู่หลับนอนจนลืมตัวลืมการงานบ้านเรือน หมดความสนใจใน ทางให้เกิดประโยชน์แก่ตนและครอบครัว พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยา จะมีกินมีใช้หรือเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดหัวตัวร้อนแม้จะเป็นจะตายเขาไม่สนใจทั้งนั้น สมบัติเงินทองจะหมดไปเพราะสิ่งยั่วยวนใจย่อมเป็นที่พอใจของเขา ไม่เคยตั้งเรียกบวกลบในรายรับจ่ายของตนว่า ได้มาและเสียไปเท่าไหร่และเสียไปเพราะเหตุไรบ้าง คนเราลงได้เป็นนักเลงแล้ว ไม่ว่านักเลงอะไร ต้องเป็นนักจ่ายขึ้นหน้าเสมอ เพราะฉะนั้นการเป็นนักเลง จึงทำให้เสื่อมเสียนิสัยและโภคทรัพย์ท่านจึงเรียกว่าอบายมุขคือทางแห่งความเสื่อม สุราทูโตอย่าเป็นนักเลงดื่มสุรา จะเป็นเหตุให้เสียทั้งทรัพย์ และก่อการทะเลาะวิวาท เมื่อดื่มเข้ามากๆทำให้เกิดโรค ถูกติฉินนินทา หมดมารยาทอันดีงาม และหมด ยางอายต่อบุคคลทุกชั้น หมดความเคารพในสถานที่ที่บุคคลควรเคารพ ทั้งทอนกำลังสติและปัญญาลงโดยลำดับ ความจริงถ้าสุราในนักเลงสุรา ได้แพร่ไปในสถานที่ใดมาก ที่นั้นไม่ค่อยจะได้รับความสงบสุข แต่จะเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆมีกะการทะเลาะเบาะแว้ง ฆ่าฟันรันแทง ถึงตายเพราะฤทธิ์สุราก็มีมาก ดังปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ไม่เว้นแต่ละวัน แม้จะใช้นามแฝงว่าเป็นยาเสริมบ้า หรือยาผิดบ้า ก็คงจะไม่ผิด เพราะคนดีๆมีสติสมบูรณ์เรานี้เอง พอดื่ม ยาเสริมหรือยาผิดนี้เข้าไปพอสมควรแล้ว ไม่เพียงกี่นาที จะเห็นสมุนของความไม่มีสติเริ่มแสดงออกมาทันที เป็นอาการอวดมั่งอวดมีอวดดีอวดฉลาด และอวดเก่งกล้าสามารถ จะปราดออกมาทางกายวาจาทันที เพราะฤทธิ์สุราเข้าไปทำลายใจให้เสียหลักแล้ว สติปัญญา ซึ่งเป็นเครื่องรักษาใจต้องล้มละลายไปตามๆกัน มีแต่ฤทธิ์สุราเข้าควบคุมหัวใจท่าเดียว จึงสามารถฆ่าได้ทั้งลูกทั้งเมียและญาติมิตรสหาย ตลอดบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าอุตส่าห์เลี้ยงดูมา แต่วันตกคลอด ทั้งนี้เพราะอำนาจฤทธิ์ดีกรีมันสูงจดฟ้า จนมองลงมาเห็นคนในเมืองมนุษย์ตัวเล็กเท่าหนูไป ถ้าฤทธิ์สุราได้ออกหน้าใน สังคมและวงงานได้แล้ว ต้องกลายเป็น สังคมและวง งานที่แหลกเหลวไปทั้งนั้น ไม่มีความเรียบร้อยสวยงามจะตั้งอยู่ได้เพราะฤทธิ์สุราเป็นเหตุเลย เพราะฉะนั้นนัก ปราชญ์ท่านเห็นภัยอันจะเกิดจากฤทธิ์สุรา ว่าจะทำความเสียหายให้แก่มวลมนุษย์ ผู้รู้เท่าไม่ถึงการจึงรีบห้ามไว้เสียแต่ต้นมือ เพื่อผู้สนใจใคร่ต่อความเจริญแก่ตนและส่วนรวม จะมีทางหลีกเลี่ยงไปได้กลายเป็นคุณแก่ตนและส่วนรวม ทางด้านพระศาสนาท่านถือว่าเป็นโรคร้ายสามารถทำลายสิ่งที่มีคุณค่าในตัวมนุษย์ให้เสียไป เพราะสุราเป็นตัวก่อเหตุ ส่วนทางโลกผู้แสดงไม่ค่อยมีความฉลาดพอ จึงไม่สามารถ นำมาแสดงให้ท่านผู้ฟังได้ทราบโดยละเอียดว่าการดื่มสุราได้ผลดี พอที่จะสามารถทำคนบ้าหรือคนชั่วให้กลายเป็นคนดี มีความฉลาดปราดเปรื่องได้อย่างไรบ้าง จึงขอให้เป็นหน้าที่ของท่านผู้เคยผ่านโลกมานานวินิจฉัยกันเอง นี่เพียงกล่าวตามหลักธรรมที่ท่านว่าสุราทูโต เป็นความเสื่อมเสียนิสัยและโภคทรัพย์ของมวลมนุษย์ได้ทางหนึ่งเท่านั้น อักขาทูโตอย่าเป็นนักเลงเล่นการพนัน ก็การพนันมีหลายประเภท จนไม่สามารถจะนับอ่านได้เพราะผู้ชอบทางในทางนั้นประดิษฐ์กันขึ้นทุกวัน เราควรทำความเข้าใจอย่างง่ายๆว่าการหวังแพ้หวังชนะ มีเงินทองหรือสิ่งของมีค่ามากหรือน้อยก็ตามเป็นเครื่องตอบแทนในความแพ้ความชนะนั้นๆเรียกว่าการพนันทั้งนั้น ผู้ชอบเล่นการพนันจนติดนิสัยแล้ว ต้องเป็นนักพลิกแพลงทางกลมายาเพื่อล่อลวงทรัพย์ จากคนอื่นมาเป็นของตน พูดฟังง่ายๆก็ว่านักความจริงหงายกินนั่นเอง เรียกว่าทำตนให้หมดความเชื่อถือไม่มีใครไว้วางใจได้ เหมือนวานอน สัตว์ประเภทนี้แม้ใครๆจะนำมาเลี้ยงไว้ในบ้านเป็นเวลานานจนคุ้นและเชื่องต่อเจ้าของแล้วก็ตาม แต่จะประมาทนอนใจในสัตว์ประเภทนี้ไม่ได้อยู่นั่นเอง พอเจ้าของบ้านเผลอเมื่อไรเขาได้โอกาสก็ทับถ้วยทับชาม ทุบต่อยหม้อข้าวหม้อแกงกัดฉีกเสื้อผ้าและทำลายสิ่งของมีค่าในบ้าน ตลอดจนเอาไฟเผาบ้านเผาเรือนให้ไหม้แหลกเป็นจุนวิจุนไปหมดไม่มีอะไรเหลือ เพราะฉะนั้นสัตว์ประเภทนี้ใครจะนำมา เลี้ยงไว้ ต้องผูกล่ามหรือขังไว้ในกรง จะปล่อยให้เป็นอิสระเหมือนสัตว์เลี้ยงอื่นๆย่อมไม่ได้ และเป็นสัตว์อันใครๆไว้ใจไม่ได้ตลอดกาลด้วย นักเลงเล่นการพนันก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน โทษที่ตนได้รับย่อมมีการก่อเวรกับคู่แข่งขันหนึ่ง เสียทรัพย์โดยปราศจากประโยชน์หนึ่ง เสียนิสัยกลายเป็นคนอันใครๆไม่เชื่อถือหนึ่ง ชอบเป็นขโมยเพราะการพนันเป็นต้นเหตุหนึ่ง ทรัพย์มีมากน้อยย่อมหมดไปเพราะการพนัน ทรัพย์ที่ได้มาก็เพื่อการพนัน แม้การแสวงหาทรัพย์ก็ชอบแสวงหาในทางที่ผิดหนึ่ง สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีไม่ชอบแต่งงานด้วย เพราะกลัวจะเผาผลาญทรัพย์สิน และพาเขาให้ล่มจมหนึ่ง ที่อธิบายเพียงย่อๆพอเป็น คติเครื่องเตือนใจให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่าการเป็นนักเลงเล่นการพนันเป็นความเสื่อมเสีย นิสัยและโภคทรัพย์ได้ทางหนึ่ง ปาปมิตโต อย่าคบคนชั่วเป็นมิตร และมีความสนิทสนมกับคนชั่ว จนพาตัวให้เสียไปด้วย คำว่าคนชั่วมีหลายประเภทนับคนชั่วสามจำพวกที่กล่าวแล้วข้างต้นเข้าด้วย พูดฟังง่ายๆก็คือคนในลักษณะสามจำพวกจัดเป็นปาปมิตร คือเป็นบุคคลไม่ควรคบทั้งนั้น เพราะเป็นคนประเภทอันใครๆไม่พึงปรารถนาอยากคบค้าสมาคมไปหามาสู่ นอกจากพวกของเขาเองเท่านั้น เป็นคนชอบเอาเปรียบเอารัดเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เช่นชอบลักขโมยตีชิงวิ่งราว ปล้นจี้ ตัดช่องย่องเบา แสวงหาอาชีพโดยวิธีเอาหนามยอกหัวใจคนอื่น เพื่อเอาเลือดหัวอก เข้ามาบำรุงชีวิตหรือครอบครัวของตนเป็นต้น เรียกว่าคนฉดเขลาปัญญา เพราะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการงานที่ชอบทำอันเกิดจากกำลังปรีแข้งของตนเหมือนอย่างพลเมืองดีทั่วๆไป ความเคลื่อนไหวของเขาทุกๆอาการจะสอนเห็นว่า เป็นเสือร้ายอยู่ในตัว ซึ่งใครๆจะพึงระวังเสมอ โทษในความเป็น พาลหรือพวกปาปมิตร การกินอยู่หลับนอนไม่ค่อยเปิดเผยเหมือนคนธรรมดา มีการหลบหลีกซ่อนตัวอยู่เสมอและชอบเที่ยวหากินหรือแสวงหารายได้ในเวลากลางคืนยามดึกสงัด ซึ่งเป็นเวลาพลเมืองดีหลับนอน สิ่งของที่ได้มาในทางผิดกฎหมาย ต้องเก็บซุ่มซ่อนในที่ลี้ลับเสมอ ของบางอย่างต้องเก็บซ่อนไว้นอกบ้าน ไม่ยอมเก็บไว้ในบริเวณบ้านเรือน เพราะกลัวจะเป็นภัยแก่ตนเองหรือครอบครัว การกินอยู่หลับนอนของคนจำพวกนี้ไม่มีความสบาย เพราะต้องระวังภัยจากเจ้าของทรัพย์บ้าง จากเจ้าหน้าที่บ้างซึ่งไม่ทราบว่าเขาจะมาทางไหนและเวลาใด ปากและท้องมีความอิ่มหนำสำราญด้วยอาหารปัจจัยที่ได้มาด้วยการยื้อแย่งจากคนอื่น แต่ใจกลายเป็นไฟพระรนตนเองอยู่ตลอดเวลา หาความสบายเปิดเผย และอิสระเสรีอย่างคนธรรมดาไม่ได้ ชีวิตของคนชั่วเป็นการเสี่ยงภัยอยู่ทุกขณะ และไม่ทราบว่าคอกับศีรษะจะขาดจากกันตกไปเสียบอยู่บนหัวตอ หรือผูกแขวนอยู่บนกิ่งไม้ต้นไหนเวลาใด จึงจัดว่าเป็นภาระหนัก สำหรับความเป็นอยู่ของคนพาล เพราะฉะนั้นคน ผู้มุ่งความเป็นพลเมืองดี มีอิสระ ในความเป็นอยู่หลับนอนของตน และต้องการชีวิต ให้มีขื่อมีแป จึงไม่ควรคบปาปมิตรคือคนพาลอย่างน้อยต้อง หวังเอาเปรียบเอารัดจากเราจนได้ ไม่ยอมขาดทุนเพราะการคบกับใครๆท่านจึงเรียกว่าเป็นทางเสื่อมเสียนิสัยและโภคทรัพย์ได้อีกทางหนึ่ง เมื่อเรา เว้นจากความหายนะคือความชิบหายสี่อย่างนี้แล้ว เราควรตั้งตนอยู่ในธรรมของผู้เจริญด้วยทรัพย์คือทางเดินของเศรษฐี จะเป็นผู้เจริญด้วยทรัพย์มีเงินมาก ซึ่งเกิดจากกำลังปีแข้งของตน ตามภาษิตที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นนั้นว่าอุทานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรในการแสวงหาทรัพย์ ไม่ว่าทางใด หนักก็เอาเบาก็รับ ไม่มีการตำหนิงานว่าหนักไปหรือมากไป เพราะเห็นว่างานคือบ่อเกิดแห่งเงิน หรือพ่อแม่ ของเงิน ถ้าไม่มีงานเงินก็มีขึ้นมาไม่ได้ ตั้งหน้าทำงานเพื่อเงินจริงๆไม่หลบหลีกปลีกงาน ตื่นแต่ดึกเรื่องทำงานแต่เช้าไม่ขี้เกียจนอนตื่นสายและไม่เบื่อหน่ายในงานที่จะบันดาลเงิน โดยถือว่าเมื่องานมากเงินก็มากไหลหลากมาทุกทิศทุกทาง จึงกลายเป็นเจ้าของสมบัติขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นี่คือคุณแห่งความขยัน มันประกอบการงาน ยอมบันดาลคนให้เป็นเศรษฐีไม่เลือกหน้าว่าเป็นใคร ขอแต่ให้มีความขยันหมั่นประกอบการงานอันเป็นเหมือนแม่เหล็กเท่านั้น ย่อมสามารถดึงดูดสมบัติ มาได้ทุกประเภท และเข้าสู่เขตแดนแห่งความขยันท่วมท้นไปด้วยสมบัติเงินทองกองทรัพย์ นึกอันใดก็ได้ตามใจหวังจนกลายเป็นเทพบันดาลขึ้นมา เป็นเจ้าครองหัวใจของเศรษฐีผู้มีเงินมากให้ปรากฏเด่นในหมู่ชน เพราะอำนาจความขยัน เป็นธรรมบันดาล ภาษิตข้อที่สองว่า อารักขสัมปทา เป็นผู้พร้อมแล้วที่จะ ในการเก็บรักษาทรัพย์ที่หามาได้โดยชอบธรรมนี่คือตู้เซฟ เพื่อเก็บทรัพย์ที่ได้มาจากความขยัน ไม่ให้รั่วไหลออกไปโดยใช่เหตุ เพราะเพราะทรัพย์ที่ได้มา เมื่อไม่มีที่เก็บย่อมมีราชอาจสูญหายไปได้ไม่ยั่งยืน ตามธรรมดาคนเราเมื่อมีเงินมากอาจลืมตน ถือว่าตนมีอำนาจ อาจจับจ่ายทรัพย์ให้หมดไปในวันเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นการเก็บรักษาจึงเป็นยาขนานเอกแก้ความฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายความไม่รู้จักประมาณเสียได้กลายเป็นคนประหยัดทรัพย์ขึ้นมา เมื่อมีธรรมรักษาสมบัติก็อบอุ่นไม่ร้อนรนหาทางออก เพราะเรามียาแก้โรคฟุ่มเฟือยเสียได้แต่ต้นมือ จึงไม่กลายเป็นโรคระบาดสังหารทรัพย์จำนวนมากให้เสียไปกลายเป็นคนมีสมบัติ เป็นเครื่องประดับตัว และเป็นสง่าราศีแก่วงศกุลอีกด้วย ข้อที่สามสมชีวิตา การดำเนิน การครองชีพไปด้วยความสม่ำเสมอไม่ให้ฝืดเคืองหรือฟุ่มเฟือยจนเกินไป เป็นผู้มีหลักเหตุผลในการเก็บรักษาและการจับจ่ายประจำตนตลอดเวลา ไม่เก็บรักษาจนตนเองเกิดความฝืดเคืองและจับจ่ายจนฟุ่มเฟือยเกินไป ซึ่งเป็นการผิดทั้งสองทาง เพราะทรัพย์ถือว่าเป็นคู่ชีวิตในคราวจำเป็น ถ้าจำเป็นก็ต้องจ่ายเพื่อถ่ายถอนเอาความสะดวกมาสู่ตน เท่าที่เห็นสมควรตามความจำเป็นที่เกิดขึ้น มากหรือน้อย แต่จะเห็นจำเป็นไปเสียทุกอย่างก็เกินไป เพราะสมัยทุกวันนี้สิ่งที่จะผ่านมา เพื่อทำลายทรัพย์มีมากมาย จนตามแก้ไม่ทัน คนที่มี รายได้มากๆแต่กลับจนก็เพราะความไม่รู้จักประมาณ เห็นการจ่ายเป็นของดีเสียท่าเดียว ไม่เห็นคุณค่าในการเก็บรักษาทรัพย์ แม้จะ มีมากจึงสูญหาย ไปราวกับว่ามีปีก แท้จริงปีกหรือหางของทรัพย์ไม่มี แต่อาศัยปีกหางของความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ของความคะนองและความไม่รู้จักประมาณ พาบินหนีไปทั้งวันทั้งคืน คือพาบินเข้าไปตามชามข้าวต้มขนม อาหารว่างบ้างโกโก้กาแฟบ้าง ตามโรงลิเกละครบ้าง ตามโรงภาพยนตร์บ้าง ตามรถยนต์รถไฟ แท็กซี่บ้าง เพื่อขับขี่ท่องเที่ยว ด้วยความคะนอง พร้อมทั้งเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆโดยไม่ จำเป็น และไม่คำนึงถึงความ ลำบากอันจะเกิดมีแก่ตนในการข้างหน้า พาบินเข้าไป ในโฮเทลบ้างในครับ ที่ขับกล่อมบำรุงบำเรอบ้าง บินเที่ยวตากอากาศตามสถานที่ต่างๆบ้าง ทั้งนี้ล้วนแล้วแต่ เป็นสถาน เป็นสิ่งของในสถานที่ที่จะคอยสังหารทรัพย์ให้เสียไปโดยไม่จำเป็น เมื่อตรองดูแล้วสิ่งของในสถานที่ดังกล่าว ถ้าใครลงได้ก้าวเข้าไปแล้ว ยอมเป็นเช่นกับโค ตัวก้าวเข้าไปสู่โรงฆ่าสัตว์ ไม่เห็นโคตัวใดจะรอดพ้น ชีวิตออกมาได้ นอกจากจะแปรสภาพเป็นเนื้อเป็นหนังของโคออกมาเท่านั้น บุคคลผู้พาทรัพย์ก้าวเข้าไปสู่สถานที่ดังกล่าวแล้วก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน กับโคฉะนั้น ขณะที่ก้าวเข้าไปทรัพย์ก็พร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าไปด้วยแต่ขากลับทรัพย์ไม่กล้าออกมาและกลับบ้านด้วย เพราะฉะนั้นรายจ่ายซึ่งเป็นไปเพราะอำนาจความชินต่อนิสัย ของผู้ไม่รู้จักประมาณจึงทวีคูณขึ้นทุกวัน ไม่มีวันลดละ เมื่อนิสัยได้ถูกฝึก ในทางจับจ่ายจนพอตัวแล้ว อะไรก็เลย เป็นของจำเป็นไปเสียทุกอย่าง แม้รายได้ยังไม่ปรากฏแต่ความจำเป็นที่ท่วมท้นเข้ามาอันเป็นเชิงบังคับให้จ่ายก็จะประกาศท้าทายแก่ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ซื้อเงินสดไม่ทัน จำเป็นต้องซื้อเงินผ่อน หนักเข้า ซื้อเชื่อเครดิต หนักเข้าจริงๆก็ซื้อแกมโกงไปเลย ทั้งนี้เนื่องจากฝึกหัดนิสัยในทางฟุ่มเฟือยจนเกินตัว ถูกเวลาทรัพย์ด้อยหรือหมดไป ส่วนนิสัยที่ เสีย จึงนับวันทวีคูณ และรบกวนให้เราได้รับความเดือดร้อนเมื่อหาให้ไม่ทัน ก็ผลักดันไปในทางมิชอบ หนักเข้าก็เป็นโจรไปเลยทั้งๆ ทที่เราไม่อยากเป็นเช่นนั้น แต่เพราะสนิมเบื้องต้นก็เกิดจากเหล็กเล็กๆน้อยๆต่อไปก็กัดเหล็กให้เสียจนใช้การไม่ได้ นอกจากนิสัยกลายเป็นคุณ กลายเป็นเสียร้าย นอกจากนิสัยกลายเป็นเสือร้ายตัวศัตรูต่อทรัพย์แล้ว ยังมีทางถ่ายทอดให้กุลบุตรและกุลธิดารับไว้เป็นเครื่องสังหารตน ต่อไปอีกเป็นเวลานาน นี่คือโทษแห่งความไม่สำนึกตัว จึงกลายเป็น นิสัยโรคระบาดติดต่อกันไปเรื่อยๆตลอดวงศกุล ที่ถูกคนเราก่อนจะทำอะไรควรพิจารณาให้รอบคอบ ไม่เช่นนั้นจะเป็นทางให้ผู้อื่นเสียเพราะเราเป็น ตัวอย่างไม่ดีอีกจำนวนมาก เพราะผู้ใหญ่ทุกคน ต้องเป็นแบบพิมพ์ของเด็ก ได้ทุกๆวัย ถ้าแบบพิมพ์ดี สิ่งสำเร็จรูปมาจากแบบพิมพ์ก็จะกลายเป็นของดีไปตามๆกัน เพราะฉะนั้นการจ่ายทรัพย์ไม่รู้จักประมาณและไม่มีหลักเหตุผลค้ำประกัน ทรัพย์ที่มีอยู่จึงพร้อมที่จะฉิบหายไปตามๆกันจนไม่มีอะไรเหลือ เด็กที่เดินตามผู้ใหญ่ก็พอจะเสียทั้งทรัพย์และรับเอานิสัยไม่ดีไว้สังหารตนในอนาคต ก็จะปรากฏแต่คนเสียหายไปทั่วโลก ไม่มีใครจะ ฉลาดสามารถนำแผ่นดินเป็นทองทั้งแท่งไว้ได้ เมื่อแผ่นดินถล่มบ้านเมืองก็ล่มจมไปด้วยโดยไม่ต้องสงสัย ดังนั้นสมชีวิตาจึงเป็นธรรมค้ำจุนโลก ไม่ให้กลายเป็นโลกที่ล้มเหลว ผู้ต้องการความเจริญในทรัพย์สินและบุตรธิดาที่ดีจึงควร เชื่อธรรมของพระพุทธเจ้าไว้ครองหัวใจ อย่าเชื่อกิเลสตัณหาความโลเลยิ่งกว่าธรรม จะเป็นผู้เจริญด้วยทรัพย์และเป็นสง่าราศีแก่ตนเองและวงศกุลตลอดกาลนาน บทที่สี่ กัลยาณมิตตตาคบเพื่อนที่มีน้ำใจเป็นธรรม งามทั้งความประพฤติและน้ำใจได้คติจากเขาเวลาเราเข้าคบค้าสมาคมใกล้ชิด จะติดต่อการงานหรือมี ความจำเป็นเกิดขึ้นเขาช่วยเป็นภาระจัดทำฉันพี่น้องร่วมอุทธรเดียวกัน ไม่เห็นจะได้ทายเดียว ยังกล้าสละเป็นสละตายเพื่อเราด้วย เมื่อ ความคราวจำเป็นเกิดขึ้น นี่เรียกว่ากัลยาณมิตรแปลว่ามิตรที่งามหรือสหายผู้พึ่งเป็นพึ่งตายจริงๆในขณะเดียวกันเราก็ควรบำเพ็ญตัวให้เป็นอย่างเขาด้วยไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นมิตรที่เลวทราม ซึ่งใครๆไม่พึงปรารถนาอยากจะคบเช่นเดียวกัน เพราะการคบมิตรมีน้ำใจกล้าเสียสละต่อกันเป็นสำคัญมาก ในคราวจำเป็นทั้งเขาทั้งเราไม่เช่นนั้นจะคบกันได้ไม่นาน อาจเกิดความเบื่อหน่ายและหันหลังให้กันถ้าไม่กล้ามองหน้ากันตลอดวันตายก็ได้ เพราะฉะนั้นก่อนคบมิตรต้องสังเกตดูให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วจึงตัดสินใจคบด้วยความซื่อสัตย์ฝากชีวิตจิตใจต่อกันจริงๆจะเป็น เพื่อนฝากเป็นฝากตายกันได้ตลอดกาลนานตามที่ได้อธิบายมา ส่วนศีลธรรมเครื่องประดับกายวาจาใจให้งอกงามด้วยบุญกุศล อันเป็นผลให้เกิดสุขในภพนี้และภพหน้านั้นเป็นของสำคัญยิ่ง ก็รากเหง้าแห่งกุศล นั่นขึ้นอยู่กับศรัทธา คือความเชื่อในสิ่งที่มีเหตุผล ไม่เชื่อแบบสุ่มเดาซึ่งค้นหาหลักฐานไม่ได้ พูดอย่างฟังง่ายๆ ก็คือ เชื่อดีชั่วบุญบาป ว่ามีจริง สุขทุกข์จึงเป็นผลให้สัตว์ผู้ทำกรรมได้เสวยทั่วหน้ากัน และกรรมนั้นต้องเป็นของทุกคนซึ่งเกิดจากตนผู้ก่อเหตุเอาไว้ และเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเพราะอำนาจแห่งพระกุศลที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ ความเชื่อเหล่านี้เรียกว่าเป็นรากเหง้าแห่งกุศลสามารถยังผู้บำเพ็ญความดีมีทานศีลภาวนาเป็นต้น ให้บำเพ็ญด้วยความเต็มใจเพราะความเชื่อเป็นแรงงานสำคัญ เมื่อผู้มีความเชื่อฝังอยู่ในใจแล้วแม้จะให้ทานรักษาศีลหรือภาวนาย่อมทำด้วยความเต็มใจ ฉะนั้นศรัทธาจึงเป็นกำลังเพิ่มความเพียร ในกิจการต่างๆให้สำเร็จได้ตามใจหวัง เพราะศรัทธาความเชื่อมั่นต่อความสำเร็จย่อมเป็นผู้นำของ กิจการต่างๆให้ถึงแดนแห่งความสมหวังได้ทุกกรณี ศรัทธาจึงเปรียบเหมือนพืชอันดี ที่จะควรบำรุงให้เจริญขึ้นด้วยธรรมอื่น ซึ่งเป็นอุปกรณ์แก่กันและกัน ผลงานที่จะพึงได้รับย่อมสมบูรณ์ขึ้นเป็นลำดับ การบำเพ็ญทานและรักษาศีลตลอดปัญญาความฉลาดรอบรู้ ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายเมื่อมีศรัทธาเป็นภาคพื้นแห่งความสำเร็จอยู่แล้ว จึงควรจะกล่าวได้ว่า คนทำดีจนปรากฏได้รับผลแห่งความสุขอย่างสมบูรณ์ ย่อมสืบเนื่องมาจากความเชื่อมั่นในงานและผลของงานที่ตนจะพึงได้รับ แม้พระพุทธเจ้าและสาวก พึงทราบว่า เป็นผู้ประเสริฐเลิศโลกได้เพราะศรัทธาเป็นรากฐาน เราท่านทั้งหลายผู้ มุ่งวิบากสมบัติอันไพบูลย์ ในเบื้องหน้าจงเริ่มบำเพ็ญทานศีลภาวนาให้เจริญขึ้นด้วยศรัทธาของตน ก็จะได้ประสบผลเป็นที่พึงพอใจ ในทิฏฐธรรม ปัจจุบันและสัมปรายภพเบื้องหน้า โดยไม่ต้องสงสัย ในวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ขอบรรดาท่านผู้ฟัง จงยังศรัทธาให้ตั้งมั่นในพระศาสนาอุตสาห์บำเพ็ญตนด้วยศรัทธาในกิจที่ชอบประกอบความดีอยู่เนืองๆก็จะได้ปรากฏความเจริญรุ่งเรือง ในตนสิ้นกังวลภายในใจโดยในที่ได้แสดงมาก็สมควรแก่เวลาขอยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้